บ่นอะไร Dollar ฮะ นะคะ บ่นอะไร ฮะ มัน บ่นอะไร เออ คอยก่อนครับ พี่เขามาติดผ้าม่านให้ เออ เอา ไม่พอใจเหรอ โอ้ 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 หล่น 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 บ๊ายบาย แหม อย่าไปกัดนะ